สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะอัปเดตสวนพร้อมกับการดูแลผัก ว่าให้ปุ๋ยยังไงผักอะไรควรให้ปุ๋ยชนิดไหน นะคะ ผักถึงจะงาม อ่ะก่อนอื่นนะคะ แคปหน้าจอไว้อากาศร้อนมากไม่ต้องไปซื้อหาซื้อปุ๋ยตามร้านค้าต่างๆเหนื่อยค่ะ เปลืองค่าน้ำมันรถเหนื่อยด้วย โทรศัพท์หาป้ากิ๊ก add ไลน์ก็ได้นะคะ รายการก็แคปหน้าจอไว้ถ้าใคร ไม่ได้แคปหน้าจอหรือไม่มีถ้ามีเบอร์โทรศัพท์ป้ากิ๊กก็โทรหาป้ากิ๊กนะคะหรือว่ามีไลน์ก็ add ไลน์มาป้ากิ๊กขอดูรายการสินค้าหน่อยป้ากิ๊กก็จะ ส่งไปให้ดูในไลน์นะคะ อันนี้ไลน์ป้ากิ๊กก็พิมพ์จากตรงนี้มาถึงตรงนี้ yupalai สองสี่เก้าเก้า นะคะ พิมพ์ตัวเล็กหมดนะ อ่ะโอเคค่ะ เราจะเริ่มดูจากตรงนี้ไปเนาะ มาดูผัก ผักแพรว ผักแพรวกอเดียวรูเดียวนะคะ แต่เนื่องจากป้ากิ๊กเจาะรังโฟมหลายหลายรูเขาก็เลยทะลุขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยดูสิเนี่ยโอบแทบจะไม่ถึงไม่ไหวแล้วค่ะ เลี้ยงด้วยฮิวมัสอย่างเดียวนะคะไม่ได้ใส่อย่างอื่นเลยฮิวมัสเนี่ย อันนี้เขา เนี่ยมีรูเดียวตรงนี้คือที่ป้ากิ๊กปลูกอันนี้เป็นรูที่เจาะไว้แล้วรากเขาแทงไหลเป็นไหลค่ะไหลแทงมาแล้วก็โผล่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ย ตรงไหนมีรูก็โผล่ขึ้นไป ดู ดูน้ำเนี่ย ไม่ได้โกหกนะคะ เลี้ยงด้วยฮิวมัสอย่างเดียวครึ่งกิโลค่ะ ครึ่งกิโลไม่ต้องเติมนะคะน้ำแห้งก็เติมน้ำน้ำแห้งก็เติมน้ำเพราะว่าฮิวมัสเขาตกตะกอนอยู่ข้างล่างเขาได้กินตรงนี้ละรากเขาก็ดำๆอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่ได้เลี้ยงเลี้ยงด้วยปุ๋ย เอ บี เนาะ เป็นฮิวมัสเพราะฉะนั้นใครอยากมีผักในน้ำไว้กินก็เอาฮิวมัสไปใส่นะคะโอเคเนาะเดี๋ยวเราไปดูข้างบ้านกันไปดูวิธีให้ปุ๋ย
แต่ต้องตัดบอกหน่อยอย่างนี้ไม่ได้
เอออันนี้ต้องตัดแล้วนะที่จริงต้องตัดแล้วล่ะป้ากิ๊กยังไม่ได้มาตัด ตัดตัดตัดแล้วก็เอาไปขยายเอาไปเสียบเสียบไว้พอออกรากแล้วก็เอาไปขยายต่อนะคะแจกญาติพี่น้องไปเวลากินนะลืมบอกไม่ต้องไปเด็ดกินอย่างนี้นะคะไปเด็ดกินอย่างเงี้ยมันไม่ทันตัดเลยค่ะ
ตัดให้ด้วนหมดเลย
ป้ากิ๊กก็ตัดนะตัดเป็นกิ่งอย่างนี้เลยตัดไปสี่ห้ากิ่งอย่างนี้เอาไปกินนะคะเดี๋ยวส่วนล่างเขาก็จะ แตกยอดออกมาใหม่ก็จะทำให้เขาเป็นสาวอยู่ตลอดพยายามตัดข้างล่างไปกินนะคะ อันนี้ก็เริ่มจะโตแล้วนะเนี่ย อันนี้เอาเสียบไว้ตรงนี้เห็นไหม นี่ค่ะ อันนี้กระถางเล็กใครไม่มีพื้นที่ก็อันนี้กระบะเล็กๆแค่นี้ก็พอกินถ้าตัดแล้วก็จะแตกเป็นพุ่มใหญ่ๆนะคะอันนี้ก็ยังไม่ได้ตัด ไปไปดูกันข้างบ้าน วันนี้ป้ากิ๊กก็จะพามาดูแลผักว่าให้ปุ๋ยยังไงแต่ละชนิดผักกินใบผักกินผลนะคะ อันนี้เป็นกะหล่ำ กะหล่ำถ้าเราเลี้ยงแล้วดินยุบเราควรจะเติมดินให้เขาแล้วก็ให้ปุ๋ยเขาด้วย กะหล่ำต้นนี้ใหญ่โตมโหฬารแต่อันนี้ไม่โตเพราะอะไร อันนี้ป้ากิ๊กเอามาขึ้นกระถางช้าเลี้ยงในถุงถุงดำมาค่ะปล่อยอยู่อย่างนั้นละไม่มีเวลา พอสงสารนึกได้ก็เอามาใส่กระถางแล้วก็โตขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
ถอยลงนิด
ตอนเอามาใส่ก็ถุงเล็กๆ
ถอยนิด
เดี๋ยวจะให้ดูความแตกต่างระหว่างกะหล่ำกลมกับ กะหล่ำหัวใจนะคะ นี่กะหล่ำรูปหัวใจจะออกมาลักษณะนี้ใบจะเรียบ กลมปลายก็จะแหลมๆออกมาอย่างนี้นะคะเนี่ยก็จะแหลมขึ้นมาอย่างนี้เขาจะเตรียมห่อเป็นกะหล่ำรูปหัวใจ แต่ถ้าเป็นกะหล่ำกลมใบจะหยิกๆเป็นคลื่นๆอย่างนี้นะคะเนี่ยเนี่ยใบจะหยิกเป็นคลื่นๆอย่างนี้ ทีนี้เราจะมาให้ปุ๋ยกัน มาเติมดินพูดง่ายๆแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปด้วยถ้าเขาลึกๆอย่างเงี้ย เราก็เอาดินมาเติมให้เขาดินของเราก็แล้วแต่ใครจะมีนะดินกระสอบดินถุงดินที่ปรุงไว้หรือไม่ได้ปรุงอย่างของป้ากิ๊กอันนี้ไม่ได้ปรุงเป็นดินเก่าตากไว้เก็บใส่กระสอบไว้ ไม่ได้ปรุงเอามาใส่ได้แต่เราต้องเติมปุ๋ยเข้าไปนะคะ ป้ากิ๊กก็จะเติม อันนี้เป็นปุ๋ยอินทรีย์
ฮิวมัสก็ได้
กับฮิวมัสใส่ด้วยกันจะใส่ด้วยกันเลย หลากหลายนะคะ ใส่ไปด้วยกัน ขยุ่มให้เข้ากันเพราะว่าฮิวมัสเวลาถูกน้ำจะเป็นแผ่นฟิล์มเคลือบอยู่ข้างบนเพราะฉะนั้นให้เอาคลุกกับดินก็ได้คลุกกับปุ๋ยอินทรีย์คลุกกับตัวอื่น นะ อันนี้คือฮิวมัส
ต้องคอยพรวนดินนะ
อ่าฮะ
ต้องคอยพรวนดินนะ
ถ้าหน้าดินแน่นแน่นก็พรวนนิดหน่อยแต่อย่าให้ถูกรากเขาดินพรวนริมๆแต่ถ้าปรุงดินถูกวิธีนะดินดีไม่ค่อยได้พรวนแล้วค่ะเขา
น้ำจะได้ซึม
ดินเขาจะไม่แข็ง นอกจากคนที่เอาดินที่ไม่มีคุณภาพมาปลูกแล้วดินจะแข็งนะคะ อันนี้ก็ลึกเลยนะเนี่ยเห็นไหม นู่นค่ะ ก็จะเติมให้เขาหน่อยเนาะ หมุน ใบละอ้างเราสามารถเด็ดออกได้นะคะ ใบอย่างเงี้ยถ้าเด็ดออกได้ เพราะเขาไม่ได้ห่อตรงนี้ เขาจะห่อจากข้างในออกมาค่ะเมื่อกี้ก็จะเด็ดออก เพื่อให้ไม่เป็นที่ซุกซ่อนของแมลงเนาะ
ใบนั้นไม่เด็ดวะ ใบซ้ายนะ
อันนี้ก็เอาออกเหรออ้าวคุณลุงบอกเอาออกก็เอาออกเนาะ
จะได้โปร่งๆ
อย่างเงี้ยแล้วเราก็เติมปุ๋ยให้เขา ใส่ปุ๋ยอินทรีย์กับฮิวมัสสองอย่าง ผักนะคะ ถ้าเราดูแลให้ปุ๋ยเขาเขาก็ได้กินปุ๋ยดีเขาก็งาม ไม่ว่าผักอะไรแต่ถ้าใครเลี้ยงแล้วให้แต่น้ำนานๆให้ปุ๋ยทีคือไม่ค่อยใส่ใจเนาะเขาก็ไม่งามค่ะ ดูกำลังจะห่อป้ากิ๊กจับดูแน่นมากเลยเนี่ย กลมบล็อกแต่แน่นนะคะเริ่มจะห่อละเสียดายเนาะปลูกอย่างนี้ทีแรกพร้อมกันโอ้โหตายได้กินหลายหัวพร้อมกันแต่ตอนนี้ป้ากิ๊กกำลังจะลงต้นเล็ก ยังไงต้องได้กินเยอะแน่ๆปีนี้ จะเสียเวลานะคะเราทำให้ดูแค่สองต้นอันนี้ป้ากิ๊กก็จะมาไล่ใส่อันนี้ก็ลึกเหมือนกันกะหล่ำรูปหัวใจนี่ก็จะเติม สวยมากนะคะ นี่เราไปดูด้านโน้นกัน จะเอาไปให้ เดี๋ยวจะเอาไปใส่ถั่วหน้าบ้านไปไปกัน ถั่วเราจะเอาไปแค่ ดินกับขี้ค้างคาวพอละ
ต้องไม่เอารถนะรถที่หลัง
อย่าลืมน้ำน้ำต้องรดตามนะคะเดี๋ยวป้ากิ๊กมาไล่รดน้ำตาม พริกนี่ก็เยอะนะคะหลายกระถางจากนู่นมาพริกทั้งนั้นเลยค่ะ แต่พริกนี่ป้ากิ๊กให้บ่อยนะเอาขี้ค้างคาวเพราะเขาออกดอกแล้วก็เอามาโรยให้เขาเป็นประจำ ดูเคลค่ะ เคลตัวนี้น่ารักไหมไม่ได้เอาไปตั้งรวมกับเพื่อนอยู่ด้านนู้น อยู่คนละที่คนละกระจุก จะให้มาดูถั่ว อ่ะออกมาคุณลุง เห็นถั่วไหมคะ ถั่วอันนี้ป้ากิ๊กถ่ายคลิปไปแล้วคือไปซื้อฝัก ซื้อฝักมาจากตลาดเขา นะคะเนี่ยเป็นถั่วเป็นถั่วสั้นอันนี้เขาเล็กอยู่ก็ยาวประมาณนี้ เป็นถั่วสั้นลายเสือ ซื้อจากตลาดแล้วเขาแก่แล้วแล้วก็เอาเอาเม็ดแก่ๆเขาเนี่ยมาปลูก
ไม่ใช่ตัวพุ่มนะ
ไม่มันก็ออกกึ่งกึ่งพุ่มกึ่งกึ่งเลื้อยแต่ก็ยังไม่ไปไกลนะแค่นี้ละออกดอกละก็น่าจะเป็นพุ่ม นะเราจะใส่ขี้ค้างคาวให้เขา ฮิวมัสก็ใส่ได้นะคะป้ากิ๊กก็ใส่สลับกัน ใส่ฮิวมัสสลับกับขี้ค้างคาวใส่เยอะไหม
เขาต้องใส่แล้วเพราะ
เราก็เอารอบๆเนี่ย
ว่าผล มันสลับทำไม แล้วก็ใส่ด้วย
ฮิวมัสก็คือเขาก็มีธาตุอาหารสามตัวแต่ว่าตัวกลางน้อย มีไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเหมือนกันอันนี้ก็มีทั้งสามตัวแต่ว่าตัวกลางเยอะตัวกลางที่ให้ผลผลิตตัวเนี้ย นะให้ดอกให้ผลนะเยอะ
ที่ของคาวตัวกลางเยอะมันจะบอกอันนี้อันนี้
เราก็เน้น ตัวกลางเยอะ เราก็ใส่ไป อันนี้เป็นกระถางเล็กๆนะคะเนี่ย ซุกซ่อนอยู่ในเนี้ยเป็นถุงก็มี เป็นกระถางก็มีกระถางเล็กๆป้ากิ๊กเอามาตั้งรวมกันไว้ก็งามหมดนั่นแหละเนาะเพราะเราให้ปุ๋ยค่ะ เราให้ปุ๋ยเขากินเป็นระยะเจ็ดวันป้ากิ๊กให้ครั้งหนึ่งนะ
มันมีดอกแล้วต้องให้ที่ของคาวแล้ว
อืม ออกดอกแล้วต้องขี้ค้างคาวเน้นเน้นหน่อย แต่ถ้าให้ติดๆบางทีเราก็เอามาควบด้วยก็ได้พวกฮิวมัส
เป็นสาวก็ต้องใส่แล้ว
เดี๋ยวก็มารดน้ำตามนะคะ ที่จริงอยากให้ดูเมื่อกี้ให้ดูอยากให้ดูผักชีพอกลับมาไปมันจะมืดละ
มืดแล้วไม่ใช่จะมืด
อ่าอันนี้ถั่วไม่ใช่ถั่วละ อันนี้หอมแขกหอมแขกนะคะ
หอมแขก
หอมแขกใครไม่มีหอมปลูกก็ไปซื้อหอมแขกมาหน้านี้หอมแขกปลูกได้แล้วค่ะ เพราะว่าเขาแทงยอดออกมาเขียวๆละ
เลือกที่มันงอกครับ
ใน ส่วนมากจะจะเป็นเป็นช่วงที่ปลูกค่ะช่วงเนี้ยไปซื้อมาเลยค่ะตัดแล้วก็เอามาปลูกเนี่ยตัดหัวสักหน่อยให้เขาแทงขึ้นมา ใบก็จะมีรอยตัดอยู่ ก็จะได้ขึ้นเสมอกันเนาะ จะให้ดูผักชีอย่าอวดผักชีอีกแล้ววันนั้นยังต้นเล็กอยู่วันนี้เห็นไหม สวยขึ้นมาอีกแล้วค่ะเจ้าแม่ผักชี นะเต็มเลยเต็มลังโฟมเลย คนที่ได้รับ ผักชีแจกจากป้ากิ๊กไปคนที่ซื้อสินค้าป้ากิ๊กจะใส่ไปให้ทุกคนเลยนะคะ
เนี่ยต้นใหญ่
อ่าอย่าลืมนะปลูกได้เลยค่ะหน้าหนาวแล้วผักชีนะไม่ต้องไปแช่โรยแล้วก็ปลูกโรยไปรดน้ำไปใส่ดินทับนิดๆนะคะดินก็เอาดินอะไรก็ได้นอกจากว่า ดินแข็งดินกระด้างอย่ามาปลูกนะคะเอาดินร่วนซุยหน่อยแล้วก็ถ้ามีปุ๋ย
ที่เรา
อินทรีย์ก็จะยิ่งดีมากชีลาวก็กำลังงาม เสียดายค่ำแล้วเนาะป้ากิ๊กถ่ายคลิปค่ำไปหน่อย
พริก
อันนี้เป็นเป็นเป็นพริกม่วงนะคะพริกขี้หนูม่วง สวยมาก
พริกประดับนะ
พริกขี้หนูม่วงประดับได้กินได้ อันนี้เป็นพริกขี้หนู มืดละ พริกขี้หนูนี่ติดเยอะเลยนะคะกำลังติดเนี่ยเม็ดเล็กๆอย่างเงี้ย ดกค่ะดกมากเห็นไหมเนี่ยออกเม็ดเต็มไปหมดละ เนี่ยเม็ดทั้งนั้นเลย ถ้าได้กินปุ๋ยนะคะ
สลัด
อย่าลืมนะเนี่ยพริกเนี่ย
ใหญ่
ขี้ค้างคาวขาดไม่ได้ค่ะเจ็ดวันครั้ง อันนั้นก็สลัดป้ากิ๊กตัดไปกินเยอะละ ตัดไปแล้วก็ลงต้นกล้าเล็กๆไว้ข้างบ้านประมาณสิบห้าต้นค่ะลงไปเมื่อวานนี้สิบห้ากระถางละ
ก็สรุป
อ่าโอเคค่ะ คลิปนี้มากับความมืด <laughs> ก็ไม่มีอะไรก็คือปลูกทุกวันทุกวันวันเนี้ยก็จะอยากให้ปุ๋ยผักก็เลยอยากให้ดูหลายๆตัวว่าอืมเลี้ยงยังไงผักถึงได้งามนะคะ ก็ลองไปทำตามป้ากิ๊กดูตัวนั้นมั่งตัวนี้มั่งอย่าให้ปุ๋ยอย่างเดียวค่ะ โอเคนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ